五路财神送财来，
东路财神比干。
西路财神关公，南路财神柴荣，北路财神赵公明，中路财神王海。
ชาวนักษัตริย์ปีวอกนะครับในปีสองห้าหกแปด ปีมะเส็งตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวนักษัตริย์ปีวอกว่าในปีนี้ เป็นปีที่ชะตาชีวิตของคุณนะครับจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับดีขึ้นในบริบทที่ว่า หยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จนะครับทำอะไรก็สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นกว่าช่วงหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมานะมีอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันดีมากขึ้นกว่าช่วงหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมา และและชาวนักษัตริย์ปีวอกอีกเช่นกันนะครับในปีสองห้าหกแปดตรงนี้ นะสิ่งที่ผมอยากจะให้นิยามนะครับถือว่าเป็นนิยามที่ มีความสำคัญนะกับชาวปี วอกเนี่ย ต้องบอกว่าในปีนี้ นะครับคุณมีความสามารถใด นะคุณมีความสามารถใดที่คุณน่ะมั่นใจว่าเฮ้ยอันเนี้ย เราเองเนี่ยมีความถนัด นะครับแล้วก็ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องหยิบยกเอาความสามารถนั้นออกมาทำให้มันสำเร็จเป็นรูปธรรม มันจะนำมาซึ่งการเงินการทอง และ ความสำเร็จต่างๆได้อย่างมากประกอบกับคุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วยนี่ก็คือส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ปีวอกที่ผมพูดถึงเนี่ยถ้าเกิดนับกันตามพศง่ายๆนะครับก็จะเป็นเอ่อสองสี่แปดเจ็ดแต่อันนั้นจะเป็นรอบที่อายุมากแล้วนะครับแล้วก็สองสี่เก้าเก้านะ สองห้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็ปีวอกสองห้าสองสามนี่ก็ปีวอก สองห้าสามห้าอันนี้ก็ปีวอกสองห้าสี่เจ็ดนี่ก็ปีวอกนะครับแล้วก็สองห้าห้าเก้าอันนี้อายุยังไม่ค่อยกี่ขวบนักหรอกก็ปีวอกเช่นกันเอาเป็นว่านะครับในเรนจ์ที่อยู่ประมาณเนี่ยสองห้าหนึ่งหนึ่ง สองห้าสองสาม สองห้าสามห้าในช่วงจังหวะที่คุณอยากจะขยับขยายธุรกิจหรือจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเชื่อมั่นว่าจะมีความสำเร็จนะครับแล้วก็ความสำเร็จจะโดดเด่นชัดเจนปรากฏชัดเจนขึ้นในช่วงเดือนกุมภามีนา นะครับขยับเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วก็จะมาเรียกว่า เอ่อดีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาไปแล้ว คู่ครองคนรักนะครับจะมีบทบาทที่สำคัญมากในการผลักดันอะไรต่างๆที่จะทำให้ชาวปีวอกนั้นได้รับความสำเร็จ หลายประการด้วยกัน นะปีนี้อย่างอย่างน้อยที่สุดผมดูแลการเงินการทองคุณขยับดีขึ้นแน่ๆ ใครที่เป็นชาวปีวอกแล้วที่ผ่านมาเอาแต่จดจดจ้องจ้องคิดคิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำปีนี้ทำเลยลุยเลยนะความสำเร็จรออยู่แล้วก็ ดวงคนถ้ามันจะดีมันต้องมีการได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างซึ่งคุณก็จะได้สิ่งนั้นนะในปีสองห้าหก แปดในช่วงปีนี้นะครับ ต้องบอกว่าชาวนักษัตรปีวอกเนี่ยนะในปีนี้คุณยังจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ที่ทางสิ่งที่จะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ นะอาจจะได้รับการหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้คุณซึ่งก็เป็นอะไรที่ ถือเป็นโชคดีอ่ะสำหรับชาวนักษัตรปีวอกนั่นแหละ นะ ในเรื่องความรักชาวนักษัตรปีวอกผมมองเห็นอย่างนี้ว่าปีนี้เป็นปีที่คุณมีเสน่ห์ นะครับดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ ปีนี้ยังไงคงจะต้องได้ลงตัวกับใครสักคนหนึ่ง จะมาชอบเราเราไปชอบเขาความรักน่าจะลงตัวกับใครสักคนหนึ่งนะครับส่วนคนที่ เออเขาเรียกว่า ดูดูกันอยู่นะฮะจีบจีบกันอยู่ปีนี้น่าจะ เป็นติดเป็นปีที่แง้มหัวใจให้ได้ นะครับต่างฝ่ายต่างก็มีไมตรีที่ดีผมว่าเป็นปีที่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ไปชงเชิงอะไรเลยจริงๆแล้วมะเส็งกับวอกเนี่ยจริงๆแล้วตามหลักแล้วมันฮากันอีกต่างหากนะหลายคนไม่เข้าใจผิดอะไรกันหมดไปหมดแล้วนะฮะซึ่งจริงเป็นปีที่ฮากันผมกลับมองว่ามันเป็นปีที่ดีด้วยซ้ำอ่ะสำหรับชาวนักษัตรปีวอกนะครับ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะที่ต้องติงให้ระมัดระวังสำหรับใครที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วปีนี้อย่าไปเจ้าชู้นะฮะ เอออย่าไปเจ้าชู้อย่าไปหวานเสน่ห์ไปอย่างเงี้ยไม่ได้เดี๋ยวจะวุ่นวายภายหลังอันนี้คือเตือนไว้ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการคบหาโดยปกติธรรมดาเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ส่งผลดีให้กับชาวนักษัตรปี ปีวอกอยู่แล้วเดี๋ยวผมทำไมเสียงมันดังแป๊บหนึ่งนะฮะเป็นอะไรที่ส่งผลดีกับชาวนักษัตรปีวอกอยู่แล้วผมกลับมองว่าชะตาของคุณเนี่ยมีเอ่อ ความสำเร็จก้าวหน้าอย่างดีมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมเอ่อต้องติงชาวนักษัตรปีวอกไว้เลยในช่วงปีนี้ นะต้องบอกแบบนี้คือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่คุณเนี่ย นะครับมีโอกาสที่จะก้าวขยับ นะครับในเรื่องของงานที่จะไปในทิศทางที่ดี สำหรับคนที่ทำงานประจำ นะมีโอกาสจะมีโปรเจกต์หรืองานที่สองเพิ่มเข้ามาคุณไปดูให้ดีนะ แต่ที่จะบอกคือแบ่งเวลาให้ดี อย่าให้เวลามันไปทับซ้อนกันกับงานหลักจนเจ้านายหรือเจ้าของบริษัทเขาไปรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มึงเอาเวลาไปทำงานของมึงส่วนตัวนี่หวะ อย่างเงี้ย เออ ไม่ได้นะดูให้ดีใครจะทำโปรเจกต์ที่สองจะเป็นงานออนลงออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ดูให้ดีจัดสรรเวลาให้ดีถ้าคุณทำได้ดังนี้ปีนี้คุณรุ่งเรือง นะตามนี้เลยปีนี้ยังไงก็รุ่งเรืองนะครับสุขภาพร่างกายชาวปีวอกเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งอยู่แล้ว active ชอบออกกำลังอยู่แล้วสุขภาพปีนี้ก็ไปได้ไม่ต้องห่วง นะหาเวลาออกกำลังด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ปีวอกมันเป็นคนชอบออกกำลังเป็นคนรักตัวเองอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบดูดีตลอดผู้ชายก็จะต้องดูดีตลอดถึงแม้ว่าหุ่นอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่มึงต้องแต่งตัวดีตลอดผู้หญิงก็เหมือนกันเป็นคนที่รักสัดส่วนตัวเองมากเป็นคนที่ ชอบให้ตัวเองดูดีดู firm อยู่ตลอดเวลานี่คือคุณสมบัติพิเศษของชาวปีวอกที่หลายๆนักษัตรก็ไม่ได้มีแบบนี้นะ นะครับฉะนั้นคนปีวอกชอบให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอและก็ปีนี้นะครับเป็นปีที่คุณเอ่อเขาเรียกว่างานจะเริ่มเข้าที่แล้วนะครับจำเป็นที่ต้อง พบปะผู้คนมากยิ่งขึ้นจะเป็นในโลกออนไลน์หรืออะไรก็ตาม ก็ถือว่าส่งผลดีให้กับชาวนักษัตรปีวอกทั้งสิ้นนะฮะนี่ก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่ผมให้ไว้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในวาระตรุษจีนขึ้นปีใหม่นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั้งทั้งชาวไทย นะครับแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนขอให้มีแต่ความสุขความสำเร็จนะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการนอกจากคำพยากรณ์ต่างๆแล้วผมจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆต่อไปมาบอกให้กับ เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านอีกมากมายซินแสหมิงขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับต้องการขอคำปรึกษานะครับในการจัดฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารคอนโดร้านค้าอย่างไรให้เฮงให้ปังหรือต้องการปรึกษาโหงวเฮ้งบนใบหน้าหรือชะตาชีวิตส่วนตัวติดต่อได้ตามคอนแทคด้านล่างนี้นะครับสอบถามรายละเอียดได้เลย